ครับขณะนี้ผมกำลังพาทุกคนเข้าไปในซอยสัตหีบสุขุมวิท ยี่สิบสาม นะครับ หรือว่าซอยวัดเทพประสาทนะครับ เตาถ่านหมู่ที่สาม ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับ ได้รับการร้องเรียนจาก ชาวบ้านนะครับ หรือว่าผู้ที่ใช้รถสัญจรผ่านไปมาบริเวณภายในซอยนี้นะครับ ซึ่ง เกิดความสงสัยนะครับ ทำไมวันนี้ผมถึงพาทุกท่านมาพบกับถนนเส้นนี้นะครับ ซึ่ง จะสังเกตได้ว่าบริเวณถนนเส้นนี้นะครับ ป้ายบอกทางและป้ายบอกสถานที่ต่างๆ ริมถนนของถนนเส้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นเส้นที่ทะลุตัดผ่านเส้นถนนสายสามสองและตัดผ่านชุมชนหนองยะน้อย ตำบล ภูตะหลวงนะครับ ซึ่งที่ทุกท่านเห็นนะครับ บริเวณโดยรอบเนี่ยจะเป็นพื้นที่ป่า และเป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีบ้านเรือนประชาชนอาศัยอยู่นะครับ ทำให้ป้ายบอกทางและป้าย ป้ายที่อยู่ริมถนนนะครับ ซึ่งทางการเนี่ยได้มาติดเอาไว้เนี่ยเต็มไปด้วยรูกระสุนปืนนะครับจำนวนมาก ซึ่งกระสุนที่พบเห็นเนี่ย ก็มีแทบทุกขนาดไม่ว่าจะเป็นขนาดจุดสองสอง จุดสามแปด จุดสี่ห้า หรือจุดสามห้าเจ็ดก็ตามนะครับ และขนาดเก้าเนี่ย ทุกอย่างล้วนรวมอยู่ในณที่นี้ บนถนนเส้นนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับ จนชาวบ้านเนี่ยต่างขนานนามชุมชนเส้นนี้ว่าเป็นชุมชน ดงกระสุนนะครับ ด้วยสาเหตุที่ว่า ได้มี ผู้อุตรินะครับ หรือว่าเป็นพวกวัยรุ่นเนี่ย ในยามค่ำคืนเนี่ยก็จะใช้อาวุธปืนเนี่ยนะครับ ออกมายิงกันตามท้องถนนโดยใช้ป้ายเนี่ยบอกทางหรือป้ายบอกสถานที่ที่อยู่บนถนนเส้นนี้เป็นเป้าในการยิงปืนนะครับ โดยที่เมื่อทุกคนเนี่ยยิงไปแล้วเนี่ยก็ ใช้ระบายความมันนะครับ แล้วก็ระบายความแม่นของตัวเอง โดยที่ไม่คำนึงถึงประชาชนที่อาศัยอยู่ ในใกล้เคียงนะครับ ว่าอาจจะไปถูก เขาทำให้เขาได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตสักวันหนึ่งนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับ ผมก็ได้พาทุกท่าน ไปตามจุดต่างๆ บนถนนเส้นนี้ แล้วก็สำรวจป้ายที่ ติดเอาไว้ข้างทางนะครับ ว่ามีแต่รูกระสุนจริงไหมนะครับ นอกจากนี้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนหรือชาวบ้านที่อาศัยอยู่ บริเวณดังกล่าวรวมถึง ที่ใช้เส้นทางเส้นทางบริเวณนี้สัญจรผ่านไปมานะครับ ก็ยังต่างมึนงงนะครับ ว่า ป้ายต่างๆเหล่านี้เป็นป้ายบอกทางที่พาไปสนามยิงปืนหรือเปล่า เนื่องจากป้ายเนี่ยมีแต่รูกระสุนนะครับ ซึ่งชาวบ้านก็ไม่รู้หรอกว่ามีผู้หวังดีมากมายิงเอาไว้นะครับ คิดว่าเป็นป้ายที่บอกสัญลักษณ์ให้ไปสนามยิงปืนนะครับ ก็คิดว่า สถานที่บริเวณภายในซอยนี้มีสนามยิงปืนอยู่ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ก็อยากจะบอกให้ทุกคนทราบก่อนว่าภายในซอยนี้ไม่มีสนามยิงปืน ให้ท่านได้มาประลองนะครับ